สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแจ้งว่าที่ประชุมครม.ได้มีมติลดภาษีน้ำมันลง ห้า บาทต่อลิตร ออกไปอีกสองเดือน โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายกฤษดา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง กล่าวแนวทางการต่ออายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ สาม บาทว่า นโยบายช่วยเหลือมีแน่นอน ทั้งการขยายอายุลดภาษีดีเซลออกไป หรือจะมีการลดภาษีเพิ่มเติม ส่วนจะเลือกใช้แนวทางใดต้องขอพิจารณาอีกครั้งให้รอดู ซึ่งการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลอีกสามารถทำได้ และยืนยันว่าไม่กระทบกับฐานะการคลังของทั้งปี อย่างไรก็ดีเบื้องต้นคาดว่ากระทรวงการคลังจะมีการเสนอสองแนวทางในการลดปัญหาราคาน้ำมันดีเซลที่อยู่ในระดับสูงได้แก่ หนึ่ง การลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ สาม บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งเป็นมาตรการที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน และ สอง การลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงในอัตราลิตรละ ห้า บาท โดยระยะเวลาจะน้อยกว่า สาม เดือน โดยทั้งสองแนวทางจะประเมินว่าจะใช้งบประมาณไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาท เพื่อไม่ให้กระทบกับการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลที่จะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ครม.ได้อนุมัติลดเก็บภาษีน้ำมันดีเซลทุกราย ทุกรายการลง สาม บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาอีก สาม เดือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาภาคเอกชนเสนอให้ขยายเวลาลดภาษีดังกล่าวออกไป สาม เดือน โดยการลดภาษีดังกล่าวทำให้กรมสรรพสามิตสูญเสียรายได้เดือนละ ห้าจุดเจ็ด พันล้านบาท รวม สาม เดือน สูญเสียรายได้ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท แต่รัฐบาลก็ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวมีความจำเป็นต้องดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพยุงราคาน้ำมันร่วมกับกระทรวงพลังงานขอบคุณสำหรับการติดตามชม ชอบกดไลค์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับแอดมินนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Danny News รายงาน ขอบคุณมากครับ